สวัสดีค่ะเด็กๆ อยู่กับคุณครูมิ้วเหมือนเดิมนะคะ ในรายวิชาภาษาไทย ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้พยัญชนะไทย เรามาเต้นเพลงกอไก่ถึงฮอนกฮูกกันก่อนค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่อยู่ในเล้าขอขวดของเราขอควายเข้านาขอคนขึงขังขอระฆังข้างฟ้างองูใจกล้าจอจานใช้ดีชอชิงตีดังชอช้างวิ่งหนีสอโซลามทีชอกระเชอคู่กันยอหญิงโสภาดอชดาสวมพลันตอประตักหุนหันทอฐานเข้ามารอง ทอนางมันโทหน้าขาวทอผู้เฒ่าเดินย่องนอเนนไม่มองดอเด็กต้องนิมนต์ต่อเต่าหลังตุงทอทุงแบกขนทอทหารอดทนทอทงคนนิยมนอหนูควักไขว่บอใบไม้ทับถมปอปลาตากลมพอพึ่งทำรัง ฟอฝาทนทานพอพานวางตั้งฟอฟันสะอาดจังพอสำเภากลางใบมอม้าคึกคักยอยักษ์เขี้ยวใหญ่รอเรือพายไปลอลิงไต่ราววอแหวนลงยาสอสลาเงียบเงาสอฤาษีหนวดยาวสอเสือดาวคะนองหอหีบใส่ผ้ารอจุราท่าพยองออ่างเนืองนองหอนกคูกตาโต
อ่ะเดี๋ยวเรานะคะมาทำกิจกรรมลากเส้นบนทรายค่ะด้วยนิ้วมือนะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะสอนเด็กๆลากเส้นสามพยัญชนะด้วยกันนั่นก็คือกอไก่ ถอถุง และพอสำเภาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวแรกกันก่อนเลยนะคะกอไก่ กอไก่ อ่า วิธีการลากเส้นนะคะ ให้เด็กๆใช้นิ้วมือเลยค่ะในการลากเส้นอ่าให้เด็กๆนะคะ ลากขึ้น สร้างปากไก่ สร้างหลังคา แล้วก็ลากลงมา อ่า ง่ายใช่ไหมคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาทำกันอีกรอบนึงนะคะ ให้เด็กๆลากขึ้น สร้างปากไก่ สร้างหลังคา แล้วก็ลากลงมาค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นี่นะคะคือกอไก่ อ่า ออกเสียงตามคุณครูอีกหนึ่งครั้งนะคะ กอไก่ กอไก่ อ่านว่ากอ แทนสัญลักษณ์ด้วยไก่ โอเคไหมคะ อ่า เด็กๆได้แล้วใช่ไหมคะ เก่งเยี่ยมเยี่ยมเลยค่ะ ครูมิ้วกดไลค์ให้เลย อ่า แล้วเวลาเด็กๆจะเปลี่ยนเป็นตัวต่อไปนะคะ ให้เด็กๆยกขึ้นมานิดนึงและเขย่าค่ะ อ่า เห็นไหมคะ ทรายจะกลับไปอยู่ที่เดิม อ่ะ ตัวต่อไปนะคะจะเป็นถอถุง ถอถุง อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการลากเส้นเลยค่ะ ถอถุงนะคะ ให้เด็กๆม้วนหัวกลมๆ อ่า เด็กๆได้หัวกลมๆแล้ว เราจะลากเส้นจากด้านหน้านะคะ ด้านหน้าลากขึ้น สร้างปากไก่ สร้างหลังคา แล้วก็ลากลงมาค่ะ อ่า ได้ไหมคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาทำกันอีกหนึ่งรอบนะคะ ให้เด็กๆสร้างวงกลม แล้วก็ลากเส้นจากข้างหน้านะคะ ลากขึ้น สร้างปากไก่ สร้างหลังคา แล้วก็ลากลงมา อ่า ถอถุง อ่ะ เด็กๆออกเสียงตามคุณครูนะคะ ถอถุง อ่านว่าถอ เก่งมากเลยค่ะ คุณครูมิ้วชื่นชมเด็กๆที่ออกเสียงตามทุกคนนะคะ ถอถุง อ่านว่าถอ แทนสัญลักษณ์ด้วยถุงค่ะ ตัวต่อไปนะคะคือพอสำเภา พอสำเภา เดี๋ยวเรามาดูวิธีการลากเส้นพอสำเภากันเลยค่ะ ให้เด็กๆนะคะ ม้วนหัวกลมๆ อ่า เสร็จแล้วพอสำเภาลากจากด้านหลังค่ะ อ่า ด้านหลังนะคะ ลากขึ้น สร้างปากไก่ สร้างหลังคา แล้วก็ลากลงมาค่ะ ได้ไหมคะ เดี๋ยวเรามาทำกันอีกหนึ่งรอบนะคะ ม้วนหัวกลมๆ ลากเส้นจากข้างหลัง ขึ้นข้างบน สร้างปากไก่ สร้างหลังคา แล้วก็ลากลงมาค่ะ อ่า ตัวนี้นะคะคือ พอสำเภา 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 อ่านว่าพอ เก่งมากเลยค่ะ คุณครูมิ้วชื่นชมเด็กๆที่ออกเสียงตามทุกคนนะคะ อ่า พอสำเภานะคะ แทนสัญลักษณ์ด้วยสำเภาค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สำหรับกิจกรรมลากเส้นด้วยทรายนะคะ ที่คุณครูสอนไปด้วยกันมีทั้งหมด สาม พยัญชนะเลย เดี๋ยวเรามาทบทวนกันนะคะ ว่าคุณครูสอนพยัญชนะอะไรไปแล้วบ้าง นั่นก็คือกอไก่ ถอถุง และพอสำเภาค่ะ ให้เด็กๆนะคะ อัดคลิปวิดีโอในการลากเส้นทั้งสามพยัญชนะ ส่งเข้ามาในไลน์ให้คุณครูได้ชื่นชมเด็กๆด้วยนะคะ คุณครูนะคะจะดูวิธีการลากเส้นของเด็กๆนะคะ ว่าเด็กๆนั้นลากเส้นได้ถูกวิธีหรือเปล่านะคะ แล้วพบกันใหม่ในพยัญชนะต่อไปในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย